อยากให้อาตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยละ
ค่ะ
ช่วงวันหยุดผมจะผมก็จะมาหาแกเรื่อย
แต่ว่าอย่างพี่ อย่างพี่ปราบเองทำ ทำงานกับพี่ต๊ะมานานขนาดนี้ คือ
ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ได้แบบ
ผมก็ได้ได้ความรู้จากแกทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อย่างทางอาต๊ะเองเขาให้ทางพี่ ให้พี่ปราบเองกำกับบ้างไหมครับ?
ก็บ่อย
อ๋อ
ก็บ่อยในในส่วนของการทั้งทั้งงานคือใครไม่รู้หรอกครับหลายๆคนไม่ทราบหรอกครับว่าผมในตลอดเวลาและเวลาในช่วงของการทำงานอยู่อย่างอยู่กองถ่ายนเรศวรนี่เป็นสิบสิบปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงวันหยุดผมจะผมก็จะมาหาแกเรื่อยแล้วก็แล้วก็มาทำงานเบื้องหลังกับแกอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าเพียงแต่เราไม่ได้เปิดตัวแค่นั้นเอง
โอ้ ค่ะ อ๋อ ก็
แล้วก็
ยังทำ ทำงานด้วยกันมา
มันมันเหมือนกับมาเรียนมันเหมือนกับมาเรียนฮะเราทำงานอยู่เอ่อเหมือนกับที่ผมอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งคือท่านมุ้ยเป็นครู
รเรื่อย ๆเลยค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คืออาตะนี่แหละครับผมก็จะไปไปมาเมื่อเพื่อมาเก็บเกี่ยววิชาในในสิ่งที่แกสอนแกจะไม่ได้สอนในทางตรงเลยครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้จากแกคือคือการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับแกใกล้ชิดแกแล้วก็จะได้รับได้รับจากแกผมโชคดีที่ที่มีที่มีครูที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วนอกเหนือจากพี่ ตัวพี่ปราบเอง ทางครอบครัวก็ไปมาหาสู่กันประจำไหมครับ?
ในส่วนของผมกับกับครอบครัวของอาตะก็คือในส่วนของน้องเตอร์น้องเติร์กเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นจริงๆเราเป็นเหมือนเหมือนพี่น้องกันนะครับก็ก็จะดูแลกันแล้วก็จะมีความรักประโยคที่ผมจะพูดกันอยู่เสมอในครอบครัวของอาตะของน้องเตอร์ของเตอร์ก็คือเหมือนเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ประโยคที่ทักทายเป็นประจำก็คือคำเดียวสั้นๆว่าเราเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันก็คือความรักความความปรารถนาดีแล้วก็ความศรัทธาที่มีให้กันคำว่าครอบครัวเหมือนเดิม
อืม
ครับ
โอ้โฮ ทำ ทำงานจนเกิดเป็นความรักใช่ไหมครับ
ครับ
ในการมา อะ สุดท้ายสมมุติ วันนี้พี่ ป อยากจะพูดถึงพี่ต๊ะยังไงบ้างในความรู้สึกข้างในใจแบบ
ก็อยากให้อาตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยละ
ค่ะ
ไม่ต้องเหนื่อยแล้วสิ่งที่อาสร้างไว้ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าลูกน้องที่ทำงานด้วยกันมาทุกคนต่างต่างได้รับจากอากันไปเต็มที่แล้วก็แล้วก็สามารถไปเลี้ยงชีพตัวเองกันได้แล้วก็ในส่วนของน้องเติร์กน้องเตอร์สองคนก็เก่งครับก็ก็สืบทอดเจตนาของอาในสาขาของการทำงานนะครับในวิชาชีพที่ที่อาได้ได้พร่ำสอนน้องและน้องก็อยู่ใกล้ชิดกับอามาตลอดเพราะนั้นสิ่งที่ที่อาจากไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปแบบไม่ไม่ไม่ได้ไปแบบไม่ได้ทิ้งอะไรไว้นะครับนอกจากลูกศิษย์ลูกหาแล้วที่กำลังสำคัญของวงการบันเทิงก็คือน้องทั้งสองครับครับก็ให้อาสบายใจได้ครับว่าสุดท้ายแล้วอาไม่อยู่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
สองคนน้องเติร์กน้องเตอร์ก็ยังเป็นน้องของของเรา
แล้วอย่างพี่ปราบเองก็จะต้องทำงานกับน้อง ๆ เขาด้วย
ก็ก็ยังก็ยังอยู่วนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ โอ
ก็ยังดูแลกันอยู่
ค่ะ โอเคค่ะพี่ปราบคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ